สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เวิ่นเว้อ
วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง JO1 นั่นเอง เขาเพิ่งปล่อยมา
ใช่
เป็น performance video นะจ๊ะ
ชื่อเพลงว่า
Monster
อืม
อืม
น่าจะใช่ คิดว่าอ่านถูก
ใช่
คิดว่าใช่ต้องใช่แน่
เป็นอะไรที่พูดยากใช่แหละ
ต้องให้เธอแก้
ถ้าผิดก็แก้ให้ด้วย
ต้องให้แก้ด้วยนะคะ
ๆ อ่ะล่ะก็ไปดูกันเลยเนาะ
เออ ฉันลืมชื่ออีกแล้วนะ
เออช่างมันเถอะเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เล่นอยู่ตรงกลางปะ
น่าจะใช่ น่าจะเลนใช่
แต่หนูแพ้ผู้ชายใส่สูทว่ะ
อืม ดีดี ฉันชอบคนเนี้ยมากฉันชอบหลายคนมากเลย
เบาได้ก็เบานะเพื่อน
<laughs> ใจเรามันบางไงใช่ปะ
เรื่องผม
ลูกิปะ
ใช่ใช่
ใช่ลูกิเป็นเพลงช้าแต่ว่าตอนแรกนึกว่าเพลงเร็ว
อืม น่าจะชอบคนเนี้ยน่าจะจุนกิมั้ง
อืม
น่าจะใช่นะ เลนอะดีมากคนที่อยู่ตรงกลางแต่เพลงมันแบบ
เรื่อย
เออเรื่อย
อืม เพลงก่อนๆของ JO1 ไม่ไม่ได้ช้าไม่โดนไม่ได้ความรู้สึกช้าขนาดนี้เนาะ
ๆใช่
ๆอืมอันนี้เหมือนจะโชว์แบบ
พอแบบเรื่อยๆหน่อย
เออ performance อะไรเงี้ยความเซ็กซี่ของผู้ชาย
โอ้โห
อื
โอ้
ม
สุดเวฟ
ใจบางนะเพราะบอกว่าพอโชว์ความเซ็กซี่เซ็กซี่มาเลย
เซ็กซี่จริงเซ็กซี่
พูดปุ๊บมาปั๊บ
เออ
จริง
ใครอ่ะฉันไม่รู้
ไม่ใช่ยูกิ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอละ
อุ้ยมี mirror
แต่ผู้ชายกับสูทเนี่ย
เออหืม
แล้วยิ่งแบบกดกระดุมอ่ะ
เออ
อือหือ
กล้าวใจมากจ้า
มีปลดกระดุมกับอีกอย่างหนึ่งคือแบบปลดเนคไทอะที่แบบให้มันแบบหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เออ เร็วตาย
อืมเล็บ
หล่อมากลูก
กำลังตั้งใจดูอยู่
โอ้
อื
มาแล้วครับ
เอวหืม
ม ท่อนเอวนี่คืออือหือ
แต่นี้ถ้า cover ก็คือมีเอวหักนะ
อืม
เพราะว่าค่อนข้างจะเลื้อยแล้วก็แบบ
ใช่เยอะ
เอวแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลย
ต้องมีความแข็งแรง
จริง
ใช่
แต่เขาเต้นค่อนข้างแบบพร้อมอยู่อะ
เออ
อือหือท่อนเอวนี่คือแบบ
อืมแบบอือหือ
ดูไม่เบื่อเลยเนาะ
เออ
อืม
อืม
หรือว่าอีเซกลับมาเป็นในนี่เนี่ย
ฉันว่าเซกลับมาเป็น center
center
ดีปรบมือให้ฮะ
แต่คือ
ดีเพราะอะไรเพราะท่าเรือ
ถ้าเลื้อย เขาบอกว่าเซ็กซี่ก็คือแบบ
มาเลย
มา
ตอกย้ำ
มาเลย
เลย
ตอกย้ำความเซ็กซี่ด้วยการเลื้อย
เลื้อยเออ
เออ แต่อะไร
แต่เพลงค่อนข้างต่างต่างจาก
ที่ผ่านมาที่เราเคยทำ
ที่ผ่านมาอืม
อืม
อย่างเพลงก่อนคือบางทีเรารู้แหละว่ามันน่าจะเพลงเศร้าแต่ว่าดนตรีมันจะไม่ช้าเท่าเพลงนี้
คือ beat มันจะหนักกว่านี้
เออ
อืม
อะไรอย่างนี้แต่อันนี้คือจะรู้สึกได้เลยว่าอืมเพลงแบบช้าๆเศร้าๆเต้นไม่ไม่ได้หนักมาก
อืม
แต่ว่าเออการ เราว่าอันเนี้ย ถ่ายอันนี้ดีกว่า ดีกว่าเพลงเพลงนั้นปะที่เราทำ
เพลงที่เราทำตอนนั้นที่เป็น performance อะ
เออเราว่า
จำชื่อเพลงไม่ได้ละ
พื้นที่ที่ใช้อะเนาะเราว่ามันดีกว่ามันเหมือนแสงมันก็ทำให้ดูไอ้นี่
เออใช่
ดูแบบลึกลับดูดูแบดขึ้นอะ
เออเออแล้วก็เห็นหน้าชัดขึ้นได้
เออ
เออน่าชัดขึ้นใช่
แต่ในหนูว่าเขาก็ยังโชว์ความแบบว่าลึกลับที่ดูแบบ bad bad แบบยังมีความแบบเป็นผู้ชายแบบโตๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาใส่สูทด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบเห็นแบบคนหนึ่งที่แบบปลดเนคไทออกหลวมๆนิดนึงใช่ป่าวะจำไม่ได้อะแต่แบบ
อืม ใช่ใช่
ก็คือโอ้
แต่จำชื่อไม่ได้ไงเดี๋ยว
เออแต่เราจำชื่อไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปก็คือไปโหลดเพลงเนี้ยฟัง
เออ
ก็คือแบบโดนตกแล้ว
ต้องไปหาต้องไปหาดูแน่นอน
เออแต่อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออยากรู้คำแปลของเพลงเพราะว่าแบบ
จริงๆเพลงเพราะ
อืม
เออ
อยู่นะเพลงเขาอยู่
เออแบบคือเพลงมันเพราะอะไร
อ่าเราเรียนสิ่งญี่ปุ่นมาไหมเหรอยังพอมีอะไรไหม
เออก็คืนครูไปหมดแล้วแต่ว่าเรียนมปลายนะจ๊ะ <laughs> ได้คำว่าคิมิซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าอีคิมินี่คือจดหมายหรือว่าผู้หญิงหญิงสาวอะไรก็ไม่รู้
อาจจะยิงสาว
อาจจะหญิงสาวเออ
ดูเป็นเพลงเศร้าน่าจะยิงสาว
ใช่
แต่ว่าก็เอาไว้เดี๋ยวเราจะไปลองหาคำแปลเนาะว่าเพลงเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรอะไรอย่างนี้
รอดู เออใช่
สรุปชื่อเพลงว่าอ่าน Monster จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วก็อย่างที่บอกไงคะว่าต้องให้เธอแก้
เออไม่ก็ Monster เหรอ
ตอนเวลาฟังอ่ะมันเหมือนได้ยินว่า
มอนสเตอร์
monster แต่จริงๆมันคงไม่ใช่ monster หรอกเพราะว่ามันไม่ได้อ่านเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่า monster เข้าใจ feel ป่ะ
เออเออเออ
อืม
เออ
อาจจะเป็นมอนกับสตาร์ แบบรวมกันรวมกันเออ
แยกกันแล้วก็มารวมกัน
ก็เดี๋ยวเราไปดูความหมายของเพลงก่อนแล้วน่าจะตีความหมายของชื่อได้เออรูปแบบหนึ่งอะไรอย่าง
เออ
ก็เอาเป็นว่าเราจะพักกันเถียง
นี้
เออ
กันเรื่องชื่อเพลงไว้
ใช่แต่ว่าก็คือเออถ้าใครรู้ชื่อ <laughs> บอกอีกทีได้ปะลืมไปหมดแล้วอะคือขนาดนั่งจำเองยังลืมเลยอะ
อืมใช่ใช่
มันจะจำได้แค่คนที่เราแบบเด่นเด่นสำหรับเราหรืออะไรเงี้ย
ชื่อ
แบบสะดุดตาเราแบบเออเราก็จะแบบเอ้ย
เออ
คนที่เป็นไทยเรา
ไปหาคนนั้นเออ
ทางทางที่จริงๆอะเราถ่าย JO1 อะมาหลายคลิปแล้วนะแต่เราจำ JO1 ไม่ได้เลย
ใช่แต่จำไม่ได้
อันนี้อันนี้คือยอมรับตรงๆก็รู้สึกก็เออรู้สึกว่าเออแย่จังอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
สมองในการจำอ่ะมันมันจำช้านะ
ทำไม่ได้จริง
เออ
อืม
ๆเอาละค่ะวันนี้นะคะเราสี่คนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย